เออ
เบอร์
ยูทูบ
ครับ
ผู้ติดตามไม่เยอะหรอก เป็นช่องเล็กๆ ทำที่เกี่ยวกับแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆน่ะ ไม่ได้หรูหรา ไม่ได้อะไร เนี่ยอย่างเงี้ย ชีวิตแบบบ้านๆ เกษตรกรอย่างเงี้ย ไทยบ้านไทยเมียง
โอ้ย รู้สึกเศร้า
รู้สึกเศร้า รู้สึกเศร้า
โอ้ เศร้าแล้วตอนเนี้ย ย่างสามีก็เศร้าแล้ว
โอ้ย เซเซ
หมอเก่า
ได้บ่ ได้บ่ล่ะ
คนดวงดีไปกี่พ่อเฮ็ดอ่ะ
บ่แม่นนั่น กูว่าสิเว้าโฆษณาให้ฟังว่าดอนนี่ล่ะ สิเคยได้เก็บตะไคร้เครื่องตา นะ ก็ได้อยู่
ใส่เบิ่งดู เสเส ใส่ คือดวงดีแท้
เอา มันอยู่เทิงโพนนี่ ตัวเยพรเนี่ย แต่เยแถวน่ะ อยู่นี่แล้วก็เนี่ย เรื่องนี่แม่นหมดเด้เนี่ย คันมัน
จากไข่ จากใส่
เดี๋ยวมันหัวก็ออก เดี๋ยวอยู่นี่ล่ะ ไข่เดียวมันหัวก็ออก
เดือนโอนตีห้อยเอา
นั่นน่ะ ตอนนั้นมันได้
งามอยู่ งามงาม
กำลังสิโฆษณาว่าจะกินมาเอาอยู่นี่แหละ ขึ้นมาปุ๊บก็ได้ปุ๊บ ได้เห็นเครื่องตา พอศึกษาอย่างนี้
มีแต่ผู้ย่างกายว่าติ
โอ้ กระป๋องเราก็รู้สึกโล่งหลังอยู่แล้ว
เพิ่นมาแล้ว บัดนี้เพิ่นน่ะนั่นแหละ เพิ่นย่างลวงลวงลวงลงไปเลยนะ เพิ่นบ่หา
ก็เป็นตรงนี้ใครเออ เพิ่นว่าเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่
เออ นั่นน่ะ คนใส่นั่นน่ะ
ห้อยคนเปิดอยู่เด้ล่ะ
เพิ่นก็ได้เห็ดละโงกที่นี่เด้ ที่เอาให้เพิ่นอยู่นี่ กายนี้ว่าสิเว้าโฆษณาเรื่องสิได้เห็ด
วิธีหาเห็ด บ่แม่นวิธีหาเห็ดดอก วิธีหาจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ก็เป็นภู
มีบ่ ยืดแถวนี้นั่นบ่น่ะ
มีอะไรอ่ะ ไหน ไม่ได้ดูเลยหนู หาแต่เห็ด เฮ้อ พ้อบอ เห็ดอะไร ไม่มีเลยฝั่งเนี้ย เอว เอว ลื่น เจออีกไหมอ่ะ ไหนมาดูดี อันนี้ใคร โอ้ย ใครเห็ดผู้ใดนี่ ฟอสซิลแล้ว
ถมไปแล้วอยู่แถว
ถมอะไร
มีเห็ดไฟเยอะแยะเลย
ไหนขอดูหน่อย มันอยู่จังใด
อย่ามันหมุนก็มี
ไหน เธอถม
อยู่ตรงนี้ตรงที่เหยียบนะ
ไหน
เอาตีนออก
เอาเหรอ ไหน
นี่ อ๋อ ถ้ามันขึ้น มันสิขึ้นเป็นพืชจังซี่
นี่เหรอ
นี่ อุ้ย เคลียร์ถูกแล้ว
เห็ด ปิดเลยจ้ะ มันต้องเขี่ยหาขนาดนี้เลยเหรอ ได้ไหมจ๊ะ คุณไพลิน จะเดินทางลงเลยนะครับ ปางสิล่ะพอเอาหายากก็อย่างนี้ นี่ก็เป็นฟอสซิลเหรอเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดไตเบียบ่เนี่ย เราจะถ่ายคลิปไว้ให้กรมป่าไม้ดูนะครับ อันนั้นคือผู้นำทางครับลงไปแล้ว ดูรองเท้าแพรวดูรองเท้า ข้างนี้คือไปแล้วนะพื้นไม่มีแล้ว ประทานโทษนะคะที่เอารองเท้าให้ดู เรามาแบบ สู้ชีวิตมากเลย อันนี้เหมือนทางลงแถวบ้านเราเลย แล้วถ้าเราไปลงตรงนี้แล้วรถเราอยู่ตรงไหน อันนั้นผู้ร่วมชะตากรรมอีกหนึ่งคนพี่ยักษ์ของเรา เขาแตกไปแล้วเรียบร้อยทั้งนั้น ไล่นั่นทั้งนี้เกือบขาด ไม้ช่วยพยุง ชึบชึบชึบ เอาพี่ยักษ์ลงมาเลยค่ะ
นี่อย่างก่อนเลยครับ
ลงไปเลย
โอ้ยตั้งกันอย่างนี้ ไม่ได้เถ่าได้แต่ว่าเข้าแตก
<laughs>
ต้องใช้งาน
มันหลืน ไกด์นำทีมครับไปแล้วนู่นไปแล้วนู่น ไกด์เติ้ล
อย่าเรียนเด้อถึง
กลิ้งกันเลย
ใส่หลังจุดเลย
กลิ้งกันเลยทีเดียว ตอนนี้ มื้อนี้พ่อด่าแท้ๆเพราะพ่อโทรนำตอน10 โมง
ตอนนี้เที่ยงแล้ว
ตอนนี้ไม่5:41 นาที
หอดบ้านเที่ยงคืนพอดี
ฮอดบ้านเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งแล้วก็สิฟ้าวไป ลกกา
ได้จากสามมัด
เบิดมื้อได้3 มัด มื้อนี้ครึ่งมื้อน่าจะได้อยู่2 มัด
ไปคิดตะลึงเด้อ
ตอน นี้มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้แล้วนะครับ
โอ้โหจะบอกให้พอเล่นนะเว้ย
มาครบเลยนะเราอะ
ตอนนั้นมันคือมาทันมา
เราไม่ได้มาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่แหละ
บ่แม่น
มานี่แหละพอจำต้นไม้ต้นนี้ได้เขาได้หูนขึ้นอยู่
เหรอ เอวเอว
อย่างข้อน้ำไม่ติด
รองเท้าจะเบรกไม่ได้แล้วเนี่ย
เบรกแตก เกือบเบรกแตก
เอว ดูวิว เดี๋ยวจะเอาให้ดูวิว
ว่าบ่ทันเลยว่ะ
แป๊บหนึ่ง ทันอะไร
บ่ทันเขาเลยว่าสิไปเล่นน้ำเขาเลย
เล่นกับใคร
เขาไปแห่ใกล้ๆเลย
วันนี้มีแห่ที่ไหน
ภูเขียว
เข้าไปกี่โมง
เที่ยงเขาออกแล้วว่าหรอวะ บ่รู้ทันไปกับรถแห่บ่ออกก็ออก10 โมงถ้ามันไปเองอะ
วิว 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 วิวข้างล่าง
เที่ยงออก เขียวยุ่งเขียวปนบ่หลาย
อะไร
ไป
เอาไม้นี่เราต้องเอาไม้คืนตรงไหนเนี่ย เหรอ อิวอิวอิว
โอ้ตอนนี้เบ็ดแตก เขาเอาไม้มาเบ็ด
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ โอ้ น่าจะเป็นเล็บขบมั้งนี่
เสียตะไคร้ไหลลงมาแต่พุ่นละ
มาสร้างว่าแท้
เอาคนละปลา นี่มันออกมันออก เสียตะไคร้ เสียตะไคร้อยู่นี่ออก
ฟังเสียงรองเท้าเหอะ
บ่แม่นว่าออกดอกออกดอกอยู่ได้ออก
พื้นมันจะหลุดแล้วดิ นี่ตำสะดุดเบาๆ
โอ้กูขอกูกระดึก
ไปครั้งเดียวไม่ไปอีกเลยพี่ ไปปี 2549แหมปีใหม่แหม
ไปเที่ยแรกบ่ถึงทากกัดไปเที่ยที่สองทากกิน
ไปปีที่เขาวางระเบิดอุ้ยดอกนั่นงามๆข้างล่าง
ไปเที่ยแรกบ่ถึงทากกัด
ปีที่เขาวางระเบิดอยู่ในกรุงเทพแหม
ไปเที่ยที่สองกัด มันเข้าไปกัดใต้รายการแหมยี่เตี้ยผู้ใดสิเห็น
อุ๊ย เธอไม่เอาปูนขาวโรยรอบเต็นท์เหรอ
โอ้ยมื้อนั้นฝนตกค่ะ
เหรอ
มื้อนั้นฝนตกเป็นเมฆหนาค่ะย่างพวกที่บ่เห็นกันเลย
พอ เขาวางระเบิดใช่ไหมเจ้าหน้าที่มาประกาศเลยบอกว่าให้นักท่องเที่ยวทุกท่าน อย่าออกไปจุดอื่นให้อยู่ในที่พักของตนเอง
เออ
เกิดเหตุ เพิ่นก็แจ้งไปบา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 เนาะ ให้เขาในเต็นท์ แต่เว้นมื้อนี้ห้ามออกไปข้างนอกเพิ่นว่า ในกรุงเทพมี เหตุการณ์บ่ปกติเกิดขึ้นเพิ่นว่า
มันเกี่ยวกับผู้กระดึง
ไม่เขากลัวแบบก่อการร้ายไปทั่วไงเธอ ขนาดในเธอก็คิดว่าแค่ขนาดว่ากรุงเทพมันเซฟขนาดใด มันก็ยังถือวางระเบิดไง พ่อก็โทรมาบัดนี้สุภากันอยู่ไส สูอย่าออกไปทางใดเด้อ โอ้พ่อเจ้าหน้าที่เพิ่นประกาศบอกโลกว่า มีการวางระเบิดกันอยู่ กรุงเทพพุ่น นี่แหละ คืนแรกนอน มันขาขาดเลยนอน ปวดขาหลาย
ต้นมะกอกที่ไหนวะ
ทำไมถึงถามหาต้นมะกอก
ของสองเมียเนาะ
เหรอ ดูสู่ชีวิตอิหลิ หาของป่า
หากินมักส้มมัน มักหมองเนาะ
มีปลาร้านะ พี่ห่อปลาร้ามาอยู่
ข้ามหูดโลด
กินได้นะ อันนี้แบบจะนานหน่อยนะคะ คลิปนี้ตั้งแต่พุ่นจนลงสิให้ไปเบิ่ง จนหอดแบบลงหอดตีน
โอ้ยยายหัวหอดปานนั้น
มันก็ใกล้ถึงแล้วไง
ผู้ร่วมทางนี่ครับว่าเศร้า
ตอนนี้มีผู้ชมเดี๋ยวก็หนึ่งคนเดี๋ยวก็สี่คน
เดี๋ยวก็ไม่มี
เพราะว่าใน YouTube พี่ผู้ติดตามไม่เยอะไง พี่ไม่ได้ไลฟ์สด ฉันไม่ได้ไลฟ์สดหน้าเฟซนะ
หอไปยายเตี้ยหอไป
ถึงหรือยังจ๊ะ หน่อไม้ก็ไม่มีนะจ๊ะ
ตายเกือบหมดแล้ว
เป็นที่แบบตายแล้งไหม
ตายเกือบ
แล้งมากดูดิ หน่อไม้ ปกติจะมีแบบเยอะมากเลยนู่นนะ
อย่าเลียนอย่าเลียน
ตาย หน้าแล้งแห้งตายหมดเลย แล้วก็จะมีไฟป่ามาอีก มันก็เลยเหมือนกับว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะ สองเด้งเลย ตายเพราะแล้งแล้วยังมาตายเพราะไฟเผาอีก นี่ ถึงหรือยังจ้า ฟังเสียงรองเท้า คือรองเท้าจะหลุดแล้ว หลุดไปแล้วข้างหนึ่ง เหมือนใส่คุ้มมากเลยอะ ดู ใส่คุ้มมากเลย ไหนต้นมะกอกอะ ไม่เห็นมีเล็มคนละทางกันเธอ
ที่ไปกระจองโคที่นั่น ที่เขาไม่ได้กินได้ยัง
ทำไม เออ นี่หยัง เห็ดโลงนกคือหยัง
เป็นละโงก
เอ้า หน่อไม้ใครอ่ะ เขาไม่เอาเหรอ
เอาไหมแม่
เอาได้ไหมอ่ะ
เอาไว้ก็ดีไง
เสียดาย ไม่ใช่เขาบอกว่า เฮ้ย หน่อไม้กูวางอยู่นี่ไปไหนวะ เขาย้องแพลวเอา ตอนแรกแพลวจะไม่เอาหรอก คนย้อง ดูเขาหักหน่อไม้ทิ้งไว้ใครก็ไม่รู้ อันนี้มี หุย นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ย่างไปหม่องกอเขียวๆ นี่
นั่น
นี่มันก็สิมี
เหมือนหนอนเลยอะ
โอ้ ตัวอะไรนะ
ไหน เขียวๆ อ่ะ กลัว
เขาหลงทาง
บ่ทางนี้ล่ะ
อันนี้ถูกแล้วเธอที่ฉัน
ข้อยจำบวกน้ำนั่นได้อยู่
ใช่
น้ำสองบวก
ใช่
น้ำบวกนก
โอ่งนก ระวังลื่นกันนะคะทุกคน ดูทางลง
หมื่นนะคะ
ดูทางลงนี่ไม่ลอยไม่รู้ใครลื่น
พวกปลาร้านมีอย่างนี้แต่เบอร์อะไรนี้ไอ้เยอะเราไปส่งมาเนี่ยมันถุง
เขาอาจจะเข้าไปเยี่ยวแล้วเขาออกมาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยใครขโมย ใครขโมยหน่อไม้ไปวะ หน่อไม้ โดนขโมย เรามาทางนี้นะคะเราแหวก แหกแหกมาอีกทางนึง มีหน่อไม้ไหมน่ะเขียวๆนะเธอ
ยาง ยางค่ะยาง ไม่เดินเลยค่ะยางเลยค่ะ
เอว เวอะแล้วมั้งรองเท้าอ่ะไม่มีพื้นอ่ะ
พอแล้วก็ติดไฟเดียวละบัด
ก็ลงก็ยังใครอยู่ เอาใส่กระเป๋าเสื้อได้ไหม
เย่คือว่าเป็นของตัวขวัญเราคือสั่งมาใหม่นะไอ้เหี้ยเพราะว่ามาใหม่บ้านเขามันตายหลาย
ผู้ใดก็สั่ง นี่ ระหว่างทางเราเจอรถไฟหนึ่งขบวน ตัวใหญ่มาก ดูเทียบกับไม้ ถ้าเท่ากับไม้ ดูไม้กับมือ กิ้งกือ ภาษาบ้านเรียกอะไรเฟิร์น ภาษาบ้านเรียกขี้ไก่กือ
เข้ามือเข้ามือเข้ามือ หาส่งกินก่อน
มีอะไรจ้าส้มอะ ส้มเธอมีอะไร
ยี่เดียวมาอย่างก่อน
อยู่ใส่
กินกุ้ง
เอาตรงเราเลี้ยงพ่อปู่โอ้พ่อปู่เยอะมากเลยดูเต็ม ของหวาน ใส่บักสมกุ้ง โอ้นี่ไง
ไม่เห็นที่ไหน
ใช่ไม่เห็น
บ่เรื่องเยอะๆก็อยากไปเที่ยวขึ้นดูเด้อ
บ้านพุ่นนะ
เพราะว่าได้ใช้ของดอกของดอกเส้นทาง
เขาหูอีก
ก็มาเจออีกแล้วนะครับ หาเห็ดก่อน
เราจะเป็นหล่มนะครับ
ผลไม้ป่า
มันไม่แก่นะเนี่ย มันอ่อนอยู่ มันจะส้มให้ไหม
ไม่ส้มเท่าไหร่ หูดกันเลยทีเดียว เหมือนอร่อยอะ ไม่เปรี้ยวเหรอ
เพราะไม่รู้
ขี้แตกเด้อ อุ้ย